ให้ไปลงบ้านพระเอกของเราดีกว่า
พอแล้วลงมา2 อาทิตย์แล้วไปบ้านคนอื่นบ้าง
วีคนี้ให้ไปบ้านอ่านเถอะ
week นี้ไปบ้านอัน
ขอให้เสือไปบ้านอื่น
ครับเพราะว่าเป็น week
เออ
อืม
สุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
4-5 EP แรกรู้สึกดีมากเลยที่
อืม
มีคนแบบชื่นชอบ
รักน่าร
โอ้ยคุณเกื้อัน่า
ก
เออ
รักกับคุณอัน
อบอุ่น
อืม
เคมีดีมากเลยอ่ะแต่พอหลังจากนั้นมาเอ๊ะทำไมเริ่มโดนด่าหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็น
เออ
feedback ที่หนักไปทางโดนด่าเหมือนในเรื่องอ่ะคือผมเล่นเป็นตัวร้ายอะไรอย่างนี้เลยอ่ะทั้งที่จริงๆแล้วเป็นคนดีมากแต่
ค่ะ
นางบอกว่านางเล่นตัวร้ายไม่โดนด่าเยอะขนาดนี้
ว่า
ใช่ไหมไม่เป็นคนดีเกิน
แต่นี้ ก็เลยโดนด่ามาก
เล่นเป็นคนเลวยังไม่โดนด่าเยอะขนาดนี้
ใช่ไหมไม่คนก็ต่อคิวอยากหยุมเขาอยากทุบหลังเขาอยากหยิกเขา
ใช่ครับ อันนี้ยังน่ารักนะอยากหยุม
อยู่อีก
คุณเจออะไรล่ะ
โอ้ยผมเจอไอ้ฟ้า <laughs> คุณเกื้อแล้วก็เอาคำว่าโง่อะแปะไว้ที่หน้าเราอย่างเงี้ย
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ใช่
ไปแคปหน้าจอแล้วก็เอาโง่แปะไว้
ใหญ่ๆ เกื้อผู้ซึ่งไม่ได้กินข้าวแต่คุณเกื้อกินหญ้า
กินยา
อะไรอย่างเงี้ย